สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาปั่นจักรยานซิ่งทะลุโลกกันดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะ ไปกันเลยวู้ฮู้ใช่แล้วล่ะไอเด็กน้อยได้เวลาที่เราจะต้องประจนภัยแล้วล่ะ ได้เลยเราต้องเข้าเส้นชัยอันดับต้นๆให้ได้เลยนะสตีฟได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลย ได้เลยเราต้องบังคับให้ดีนะโอ้โห map นี้เล่นยากนิดนึงนะทุกคนโว้วโว้วไปด้วยความเร็วเลยวู้ฮู้ไปเลยนี่ไงฟึบเด้งดึงโอ้โหเด้งขึ้นข้างบนเลยอย่างเจ๋งเลยเราไม่ใช่ที่โหลด้วยดูจากข้างบนนะครับวู้ฮู้มาเลยมาเลยปึ๊บเด้งขึ้นโว้วโอ้โหสุดยอดเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยโอ้โหลุยกันเลยโอ้โหโหข้ามสะพานซะด้วยว้าวตรงนี้ต้องโดนโอเคไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงจะไปจะไปเฮ้ยชึบโอ้โหเริ่มใหม่ต้องขึ้นสะพานเท่านั้นโอ้โหห้ามโดนสีฟ้าจะไปเลยลุยเลยยาวๆโว้วโว้วโว้วไปเลยไปเลยไปชึบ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 ได้อยู่กระโดดชึบแบบนี้เลยขนาดมีเพื่อนด้วยเราต้องแซงหน้าเพื่อนให้ได้นะสวัสดีเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยลุยกันเลยนะได้เลยลุยกันยาวๆเราแซงหน้าเพื่อนได้แล้วว้าวเราเก่งจริงเราเจ๋งจริงเราเก่งสุดว้าวไปกันเลยใช่แล้วล่ะเราเก่งสุดยอดไปเลยนะเด็กน้อยใช่เลยตรงนี้ก็ระวังอย่าโดนตรงกลางแอะโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำก็โดนแล้วเอาใหม่เอาใหม่ลุยกันเลยยาวๆวู้ไหมมาอูนโอ้โหติดเทอร์โบลุยลุยโอ้โหแรงมากอย่างแรงเลยโอ้โหจักรยานเราโอ้โหตัวแรงที่สุดเลยในโลกใบนี้ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยไปกันเลยโอ้โหเพื่อนไปอย่างไวเลยแซงหน้าเราได้โอ้โหล่วงเลยแบะแอะเฮ้ยเอ้าแต่ได้นี่ว่าโอเคได้อยู่ไปต่อครับทุกคนวู้ฮู้ไปเลยนี่ไงกระโดดติดเทอร์โบว้าวเด้งดึงโอ้โหอย่างไกลเลยสุดยอดไปเลยโอ้โหแต่เพื่อนไปเร็วมากทำไมไปเร็วอย่างนั้นจักรยานเขาเติม Robux นะเด็กน้อยเขาเล่นไปเร็วกว่านี้โอ้ของจริงเลยนะเนี่ยโว้ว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 ลุยเลยยาวๆยาวๆชึบโอ้โหตรงนี้ก็เราไม่ผ่านแล้วโอ้โหยากจริงใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราต้องเริ่มแข่งกันใหม่นะโอเคเดี๋ยวรอสามนาทีนะตอนนี้ถือว่าเป็นการ warm ก่อนดีกว่าโว้ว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 ล่วงจนได้โอ้โหเรา warm warm นานเกินไปไหมเนี่ยสตีฟไม่นานเราเด็กน้อยลุยเลยได้เลยจัดไปเลยโว้วโว้วโว้วกระโดดชึบแบบนี้แล้วก็ขึ้นทางซ้ายตรงนี้เลยนี่ไงโอ้โหเพื่อนไปเร็วมากโอ้โหอย่างเร็วเลยอ่ะโอ้โหทำไงล่ะเนี่ยต้องเติม Robux นะเด็กน้อยรถเขาแรงโอ้โหอ่าอ่ารถเรากระจอกมากใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยยาวๆได้เลยปู๊ อู้ลอยเลยมาฟืบติดเทอร์โบตรงนี้นี่ไงแบบนี้เลยเจ๋งสุดเจ๋งสุดไปเลยอู้นมามามาฟืบ checkpoint แล้วโว้วโว้วโอ้โหตรงนี้ครับโดนสีขาวใช่แล้วล่ะเด็กน้อยอย่าโดนสีขาวนะได้เลยลุยเลย checkpoint ปู้โอ้โหไปด้วยความเร็วแรงเราไม่ใช่ที่โหลก็ภูมิใจแล้วล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยที่โหลกระจอกมากใช่เลยที่โหลกระจอกสุดยอดไปเลยแต่มาเล่นยากนิดนึงนะตรงนี้นะด่านนี้ก็ยากนะโอ้โหจะผ่านยังไงล่ะเนี่ยมามามาลุยกันใหม่ลุยกันใหม่ลุยกันเลยตอนนี้มีเพื่อนอยู่ออกเส้นชัยพร้อมกันนะทุกคน ว้าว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 ไปกันอย่างเร็วเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยแต่ละคนใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะแต่ละคนเราวิ่งไวมากเลยล่ะใช่เลยนักปั่นทีมชาติไทยปะเนี่ยโอ้โหเร็วกว่าจังเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยจักรยานให้เติม Robux นะสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะใช่เลยอย่างเจ๋งเลยอ่ะโอ้โหตัวนี้มีรถด้วยโอ้โหเจ๋งมากเจ๋งมากโอ้โหนักปั่นทีมชาติไทยเลยแล้วรถเติม Robux ซะด้วยสุดยอดไปเลยลุยกันยาวๆฟึบเร่ง speed ตรงนี้เลยไปต่อฟิวฟิวโอ้โหมาแซงหน้าเพื่อนคนนี้เลยชืบหมาเพื่อนโอ้โหไปเร็วฉันไปเร็วกว่าแกเยอะไอเด็กน้อยตามฉันไม่ทันหรอกฉันไปก่อนนะโอ้โหของจริงดูดิโอ้โหเมื่อกี้ถึงจะตามทันอยู่แล้วแต่ตอนนี้ตามไม่ทันแล้วล่ะโอ้โหของจริงโว้วโว้วโว้วโว้จักรยานเหินเวหาเลยลุยยาวโอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้อีกแล้วจะผ่านยังไงล่ะเนี่ยโอ้โหมีแต่คนเก่งเท่านั้นที่จะผ่านตรงนี้ได้ว้าวล่วงจนได้เราข้ามตรงนี้ก็ไปเลยดีกว่านะไปกันเลยฟิวมาลุยต่อยาวๆวู้มาเลยปิ้วโอ้โหสุดยอด speed เลยโอ้โหตรงนี้เป็นสเก็ตบอร์ดยักษ์ว้าวของจริงสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยยาวๆนะเพื่อนแซงหน้าเราไปกันเต็มเลยล่ะใช่เลยดูจากข้างบนนะเพื่อนกดแต่ละคนรถแรงทั้งนั้นเลยล่ะว้าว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 ล่วงเลยเอาใหม่เอาใหม่ฟืบหมาข้างหน้านี้แหละโอ้โหมีคนนำเราอยู่หนึ่งเก้าใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันนำแกเองลาก่อนนะโอ้โหหายไปเลยสงสัยก็โดนหล่นลงไปข้างล่างแล้วได้เวลาไปแล้วเราแซงหน้าได้แล้วว้าวลอยลอยล่องริวิวเลยล่ะฟูโอเคใหม่ก็เอาใหม่เอาใหม่ฟึบมาแบบนี้ต้องใจเย็นต้องใจเย็นกระโดดแบบทันทีเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยกระโดดแบบทันทีนะได้เลยนี่ไงแบบนี้เลยกระโดดล่วงหน้าก่อนเลยชื่อแบบนี้แบบนี้ easy easy สุดใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลย checkpoint แล้วตรงนี้ทางสายกลางเลยวูนโอ้โหล่วงเอาใหม่เอาใหม่ต้องติดเทอร์โบต้องติดเทอร์โบแอะโอ้โหล่วงเลยเอาใหม่ฟึบมาติดเทอร์โบตรงนี้เลยปิ้ววูนมาด้วยความเร็วแรงเวิร์ห้ามโดนสีขาวอีกต่างหากโอ้โหใครจะไปผ่านได้ล่ะเนี่ยใช่ไหมเด็กน้อยจุดที่ยากที่สุดแล้วก็ผ่านมาได้แล้วนะใช่เลยตรงนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่นะนี่ไง checkpoint แล้วว้าวแรงไปหน่อยแรงไปหน่อยตอนนี้เราเข้าเส้นชัยอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่นะเนี่ยสตีฟประมาณที่หกคนน่ะโอ้โหสุดยอดไปเลยฉันมั่วนะเด็กน้อยไม่รู้ที่เท่าไหร่ลองนับสิหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้ยหกจริงด้วยสตีฟสุดยอดเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันอุตส่าห์เดาเก่งนะสุดยอดไปเลยเก่งมากครับไปกันเลยโอ้โหหมาตรงนี้แหละเข้าตรงกลางเข้าซ้ายหน่อยนึงปื๊บแบบนี้หมาแล้วก็ไปต่อโอ้โหเพื่อนแซงหน้าเราต่อหน้าต่อตาทำไมรถเขาแรงอย่างนั้นล่ะเนี่ยสตีฟรถเขาเติม Robux เด็กน้อยโอ้โหเราสายฟรีนะสิสายฟรีก็เล่นได้นะเด็กน้อยสนุกด้วยใช่เลยสุดยอดไปเลยนะว้าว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 ล่วงเลยโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่ฟืบแบบนี้อ่ะโอ้โหล่วงจนได้เอาใหม่เอาใหม่ฟืบอ่ะโอ้โหล่วงอีกแล้วได้เวลาลุยต่อแล้วตอนนี้สภาพอากาศเปลี่ยนไปนะครับทุกคนกลายเป็นโอ้โหเหมือนเราอยู่ในนรกเลยล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยลุยกันเลยโอ้โหมามาใหม่มาใหม่แล้วของจริงมาแล้วรอบนี้ของจริงเลยลุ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 ยชืบแบบนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยนะใช่เลยมาวู นด้วยความเร็วแรงอู้เราแสงหน้าเราไม่ใช่ที่โหลก็ภูมิใจแล้วล่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยต้องเติม Robux ไปเยอะนะจึงจะให้จักรยานแรงกว่านี้น่ะโอ้โหใช่เลยเพื่อเติม Robux กันทั้งนั้นเลยดูจากทรงและใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยมาอูนมากระโดดเข้าขวาเลยมาชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้แบบนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ครับเข้าซ้ายครับผมโอ้โหได้อยู่ได้อยู่แอะโอ้โหล่วงจนได้เอาใหม่ฟึบมาอูนโว้โว้โว้ล่วงอีกแล้วแอะโอ้โหมาด้วยความเร็วแรงแอะ เหลือสามนาทีนะทุกคนลุยกันเลยนะยาวๆได้เวลาไปแล้วกระโดดแบบซ้ายๆขวาขวาซ้ายๆขวาขวาสตาร์ททูมาเลยนี่ไงฟืบกระโดดมาเข้าตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นอย่าโดดลงไปในสะพานเด็ดขาดเลยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยอย่าหล่นจากสะพานนะได้เลยลุยกันเลยนะว้าวไปเลยตรงนี้สะพานอีกแล้วโอ้โหข้างหน้าน่ากลัวจริงๆมืดครึ้มน่ากลัวมากใช่แล้วล่ะเด็กน้อยโอ้โหน่ากลัวจริงโอ้โหของจริงห้ามโดนด้วยมีสิ่งกีดขวางซะด้วยสิใช่แล้วล่ะเด็กน้อยยากนะยากเหลือยากจริงโอ้โหไปเลยฟึบโอ้โหจะผ่านอยู่แล้วเชียวโอ้โหนิดเดียวโอ้โหตรงนี้เล่นยากจังเลยอ่ะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยต้องใช้สมาธินะได้เลยจัดไปมาฟึบผ่านจนได้ต้องมีสมาธิครับทุกคนถึงจะผ่านอย่างรวดเร็วโอ้โหแต่เพื่อนไปไวมากโอ้โหแซงหน้าเราอย่างไวเลยอ่ะโอ้โหแล้วใครจะไปสู้ได้ล่ะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเราก็สู้ไม่ไหวนะใช่เลยใช่เลยหมาฟืบกระโดดแบบนี้โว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 ้ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงชืบหมาเราต้องเน้นแบบช้าๆแล้วแต่รอดดีกว่านะได้เลยเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยหมาฟิวไปแบบช้าๆไปแบบช้าๆครับใจเย็นครับใจเย็นครับด้วยความรวดเร็วครับผมแล้วความรวดเร็วครับและใจเย็นครับมาครับตรงนี้เด้งปิ้วโอ้โหลอยขึ้นมาแล้วว้าวโอ้โหกระโดดได้ด้วยมีเพื่อนอยู่ข้างหน้าเรานี่เองเราต้องแซงหน้าเพื่อนคนนี้ให้ได้ได้เลยเด็กน้อยลาก่อนนะแกกระจอกมากโอ้โหเพื่อนไปเร็วก็ไม่บอกอ่ะเนี่ยใช่แล้วล่ะฉันเล่นมานานนะเด็กน้อยฉันรู้ว่าแมปนี้เป็นยังไงสุดยอดไปเลยนะเพื่อนวู้ฮู้ไปกันเลยอูนแอะโอ้โหแต่เราก็ไม่รอดอยู่ดีแล้วเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยด่านนี้มันเล่นยากนะใครที่เล่นเก่งๆก็มาเจอได้นะแมปนี้นะเล่นยากสุดยอดไปเลยล่ะใช่แล้วท้าทายมากด้วยสตีฟใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยกันเลยได้เลยได้เลยอูนหมาเหลืออีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีกว่าเท่านั้นว้าวหมาฟูนโอ้โหเร็วเลยดูความเร็วแรงโอ้โหมีเพื่อนอยู่ข้างหน้าเราแล้วว้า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 วเราแซงหน้าแล้วโอ้โหของจริงเราของจริงแล้วเราก็ล่วงจริงด้วยไงโอ้โหของจริงอุ้ยตรงนี้มีสามคนมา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 ดูก่อนว่าใครจะเป็นผู้รอดชีวิตว้าวว้าวว้าวหมาโอ้โหจะไปเร็วมากโอ้โหแต่ไม่ผ่านนะน้องกระจอกแหวะโอ้โหเราก็กระจอกด้วยเหมือนกันนะเพื่อนได้เลยไอเด็กน้อยกระจอกมากลุยกันยาวๆได้เลยไปเลยอูนหมาฟืบแบบนี้โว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 ้โอ้โหมันเล่นยาวจริงๆด้วยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยใช่เลยหมาฟืบเราต้องแบบใจเย็นใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยแบบนี้แล้วก็กระโดดชึบอ่ะโอ้โหเบรกก็ไม่ได้ด้วยนะเนี่ยใช่แล้วล่ะเด็กน้อยลุยเลยยาวๆได้เลยหมาอูนกระโดดเลยฟืบแบบนี้แบบนี้ครับโอ้โหเพื่อนคนนั้นอย่างไวอย่างไวเลยโอ้โหทำได้ไงสุดยอดเลยโอ้โหของจริง เราเล่นยังไงก็ไม่ผ่านสักทีนะเนี่ยใช่แล้วนะเด็กน้อยเขาวางแผนมาให้มันยากนะเด็กน้อยโอ้โหถ้าผ่านก็เก่งอ่ะสุดยอดไปเลยนะวู้ฮู้โอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมเข้าวัดทำบุญแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิว